สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันเช่นเคยในรายการเรื่องหลอน Podcast จากช่องวิปลาส วันนี้แอมมีเรื่องราวน่ากลัวมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัย เกิดขึ้นกับครอบครัวของลุงสมชายและป้าพันธ์ พวกเขามีอาชีพเป็นเกษตรกร มีลูกชายอยู่สองคน คนโตชื่อน้องปิง กำลังเรียนอยู่ชั้นป สอง และคนเล็กชื่อน้องปอง ยังไม่ได้เข้าเรียนหนังสือ ครอบครัวของพวกเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ติดกับเขตโบราณสถานเก่าแก่ ที่มีอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปี บ้านของพวกเขามีฐานะธรรมดา ไม่รวย แต่พวกเขาก็ไม่ถึงกับใช้ชีวิตลำบาก เพราะพวกเขามีที่ดินที่เป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นตายาย แล้วบ้านของพวกเขาเนี่ยก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นภูมิประเทศที่สวยงาม อยู่ใกล้กับแหล่งโบราณสถานที่เก่าแก่ ที่เคยเป็นวัดร้างในสมัยกรุงสุโขทัย แต่ที่นี่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่มีคนรู้จักกันมากนัก เพราะว่าที่ตรงนี้อยู่ห่างจากตัวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยออกมา เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อแม่ของป้าพันธ์ได้เสียชีวิตลง เขาได้แบ่งที่ดินให้ลูกๆทุกคนเท่ากัน ป้าพันธ์ได้รับมรดกเป็นที่ดินผืนหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับเขตโบราณสถานเก่าแก่ ที่ดินผืนนั้นเป็นที่รกร้างที่ไม่มีใครเข้าไปใช้ประโยชน์มานานมากแล้ว จึงมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมจนกลายเป็นป่ารกทึบ เอาจริงๆนะคะ ที่ดินผืนนี้ชาวบ้านละแวกนั้นไม่ค่อยมีใครอยากจะได้ด้วยซ้ำ เพราะที่ผืนนี้มีประวัติเล่าต่อกันมาว่า แต่ก่อนบริเวณนั้นเคยเป็นป่าช้าโบราณที่ใช้ฝังศพและเผาศพของคนในชุมชน ที่ดินตรงนี้อยู่ใกล้กับซากวัดร้างที่ปัจจุบันเหลือแค่ฐานเจดีย์และซากอิฐที่หักพังทับถมกัน ทำให้คนละแวกนั้นเขาไม่ค่อยอยากจะเข้าไป โดยเฉพาะเวลากลางคืน ชาวบ้านที่นั่นเขาเล่าต่อๆกันมาว่า เมื่อก่อนชาวบ้านที่แอบลักลอบเข้าไปขุดหาของมีค่าบริเวณนั้น พวกเขาเคยขุดพบโบราณวัตถุมากมาย มีทั้งพระพิมพ์ที่เป็นดินเผา เศษภาชนะต่างๆหลายชิ้น และที่น่าตกใจที่สุดก็คือ เคยมีการขุดพบกระดูกของมนุษย์ด้วยค่ะ หลังจากจัดงานศพแม่ของป้าพันธุ์ พวกเขาก็จัดสรรมรดกกันเสร็จเรียบร้อย ลุงสมชายและป้าพันธุ์ก็ตัดสินใจที่จะนำที่ดินผืนนั้นมาใช้ประโยชน์ พวกเขาจึงได้จ้างรถแบ็คโฮเข้ามาถางป่า และปรับพื้นที่ให้เรียบ เพื่อที่จะได้ทำการเพาะปลูกต้นมันสำปะหลัง ถึงแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ว่าไม่ควรไปรบกวนผืนดินบริเวณนั้น แต่ด้วยความจำเป็นทางเศรษฐกิจ ลุงสมชายและป้าพันธุ์ก็ตัดสินใจที่จะทำไร่ในที่ดินผืนนั้นอยู่ดี วันที่รถแบ็คโฮเข้าไปถางป่าและปรับพื้นที่ ก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่าง เริ่มจากรถแบ็คโฮเสียกลางคันถึงสองครั้ง ทั้งที่รถเพิ่งจะซ่อมมาใหม่ๆ แล้วก็มีงูเห่าตัวใหญ่มากโผล่ออกมาจากพงหญ้า ทำให้คนงานต้องหยุดมือแล้ววิ่งหนีกันจ้าละหวั่น ตอนนั้นเองที่คนงานบางคนเริ่มพูดขึ้นมาว่า รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แต่ถึงจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆมากมาย งานก็ต้องเดินหน้าต่อ เพราะลุงสมชายมองว่า เป็นเรื่องธรรมดาของการทำงานอยู่กลางแจ้ง ในที่ที่เป็นป่ารกร้างมานาน ก็ย่อมต้องมีสัตว์มีพิษอาศัยอยู่เป็นธรรมดา ส่วนรถแบ็คโฮที่เสียก็อาจจะเป็นเพราะรถมันเก่ามากแล้ว หลังจากที่ปรับพื้นที่เสร็จเรียบร้อย ลุงสมชายก็จ้างรถไถมาไถที่ดินอีกครั้ง เพื่อเตรียมปลูกต้นมันสำปะหลัง ระหว่างที่รถไถกำลังไถพื้นที่อยู่นั้น มันก็ได้พลิกหน้าดินขึ้นมา ทำให้เศษอิฐ เศษหิน และวัตถุโบราณหลายชิ้น ถูกขุดขึ้นมาจากใต้ดิน ลุงสมชายเดินตามรถไถเพื่อเก็บกวาดเศษไม้และก้อนหินออกจากไร่ของตน แต่ขณะที่เขากำลังเก็บเศษหินอยู่นั้น ลุงสมชายก็สะดุดเข้ากับวัตถุชิ้นหนึ่งที่ไม่เหมือนกับหินทั่วไป มันเป็นแผ่นดินเผาที่เป็นรูปใบเสมาขนาดเล็ก มีขนาดประมาณสองนิ้วมือประกบกัน บนแผ่นดินเผานั้นมีลวดลายแกะสลักคล้ายๆกับรูปของคน แต่ก็ดูเลือนลางมาก ด้วยความสนใจปนความโลภ ลุงสมชายจึงได้เก็บแผ่นดินเผานั้นใส่กระเป๋าเสื้อ ตั้งใจที่จะเอากลับไปดูต่อที่บ้าน เขาคิดว่าอาจจะเป็นพระเครื่องโบราณ หรือวัตถุมงคลสมัยก่อน อาจจะมีมูลค่าขายได้ราคาสูงก็เป็นไปได้ ลุงสมชายไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร แม้แต่ป้าพันธุ์ภรรยาของเขาเอง เมื่อลุงสมชายกลับถึงบ้าน เขาก็ล้างแผ่นดินเผานั้นจนสะอาด แล้วเอาไปเสียบไว้ที่ฝาบ้านตรงข้างประตู แล้วคืนนั้นเองที่เรื่องราวน่ากลัวได้เริ่มต้นขึ้น ในคืนแรกที่ลุงสมชายเอาแผ่นดินเผานั้นกลับบ้าน เขาก็เริ่มฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดโบราณมายืนอยู่ข้างเตียงของเขา ดวงตาของผู้หญิงคนนั้นดูเศร้าสร้อย และมีหยดน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธอ ที่บริเวณคอของเธอมีรอยแผลราวกับถูกของมีคมบาด ผู้หญิงคนนั้นขยับปากเหมือนอยากจะพูดอะไร แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆเล็ดรอดออกมา ลุงสมชายตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความตกใจ เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นรัว แต่เขาก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าคงจะเป็นแค่ฝันร้ายธรรมดา อาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักในวันนั้น คืนต่อมา ลุงสมชายก็ยังฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมอีก คราวนี้เธอไม่ได้มายืนข้างเตียงเหมือนคืนก่อน แต่มานั่งอยู่ตรงปลายเตียง ดวงตาของเธอจ้องมองมาที่ลุงสมชายอย่างเศร้าสร้อย มือของเธอชี้ไปที่แผ่นดินเผาที่ลุงสมชายเก็บมา แล้วเธอก็ชี้ออกไปนอกบ้าน เหมือนจะบอกให้เอาแผ่นดินเผานั้นไปคืนที่เดิม ลุงสมชายพยายามบอกกับผู้หญิงในฝันว่า เขาไม่ได้ตั้งใจจะขโมยของของเธอไป เขาแค่สนใจและอยากเก็บไว้ดูเท่านั้น แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ส่ายหน้าอีกครั้ง แล้วชี้ไปที่ลูกชายคนโตของลุงสมชาย ที่กำลังนอนหลับอยู่ในห้องถัดไป ลุงสมชายสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เขารู้สึกกลัวมากขึ้น เขาจึงได้เล่าความฝันให้ป้าพันฟัง เมื่อป้าพันฟังจบก็ปลอบใจลุงสมชายว่ามันเป็นแค่ความฝันอย่าไปคิดมากเลย แต่เรื่องก็เริ่มน่ากลัวมากขึ้น น้องปิงลูกชายคนโตของเขาเริ่มป่วยกระทันหัน เขามีอาการไข้สูง อ่อนเพลีย ไม่มีแรง ลุงสมชายและป้าพันพาน้องปิงไปหาหมอที่โรงพยาบาลของอำเภอ แต่หมอก็ตรวจไม่พบสาเหตุของโรค จึงวินิจฉัยเบื้องต้นว่า น้องปิงอาจจะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา จึงให้ยามากิน และให้กลับบ้านได้เลย หลังจากกินยาไปสองสามวัน น้องปิงก็หายป่วย แต่ไม่นานหลังจากนั้น น้องปิงก็กลับมาป่วยอีกครั้ง คราวนี้ด้วยอาการท้องเสียรุนแรง จนต้องนอนโรงพยาบาล ลุงสมชายเริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ พอลูกชายของเขาไม่เคยป่วยบ่อยขนาดนี้มาก่อน และทุกคืน ลุงสมชายก็ยังคงฝันเห็นผู้หญิงคนเดิม คราวนี้เธอมานั่งอยู่ข้างเตียงของน้องปิง มือของเธอลูบหัวน้องปิงอย่างเอ็นดู แล้วหันมามองที่ลุงสมชาย ด้วยสายตาที่เหมือนอยากจะบอกอะไรบางอย่าง ลุงสมชายสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวอีกครั้ง คราวนี้เขาเริ่มเชื่อว่าความฝันและการเจ็บป่วยของลูกชาย อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับแผ่นดินเผาที่เขาเก็บมาก็เป็นได้ แต่เขาก็ยังไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวคนจะคิดว่าเขาเชื่อเรื่องงมงาย หลังจากที่น้องปิงออกจากโรงพยาบาล เขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เช่นพูดคนเดียว หัวเราะคนเดียว และบางครั้ง น้องปิงก็นั่งมองไปที่มุมห้องนานๆ ราวกับว่า เห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น วันหนึ่ง น้องปิงเล่าให้พ่อแม่ฟังว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งเล่นกับเขาอยู่ทุกคืน ผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดแปลกๆ เหมือนชุดที่ใส่ในละครย้อนยุค และบอกว่าอยากจะให้น้องปิงไปอยู่ด้วย เพราะเธอเหงามาก คำพูดของน้องปิงทำให้ลุงสมชายถึงกับหน้าซีดทีเดียวค่ะ เพราะคำพูดนั้นตรงกับผู้หญิงที่เขาเห็นในความฝันทุกอย่าง ลุงสมชายจึงตัดสินใจไปปรึกษาเรื่องนี้กับหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อรูปนี้เป็นพระสงฆ์ที่ชาวบ้านในละแวกนั้นให้ความเคารพนับถือมาก เพราะท่านบวชเรียนมานาน และมีความรู้เรื่องท้องถิ่นเป็นอย่างดี พอลุงสมชายเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง รวมถึงเรื่องแผ่นดินเผาที่เก็บมา หลวงพ่อท่านก็ถอนหายใจยาว แล้วพูดกับลุงสมชายว่า ที่ดินแปลงนั้นแต่ก่อนเคยเป็นป่าช้าโบราณมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า มีเจ้านายสตรีท่านหนึ่ง ถูกสามีที่หึงหวงฆ่าตาย แล้วฝังศพไว้ที่ป่าช้านั้น สามีของเธอได้ทำแผ่นดินเผารูปเสมาวางไว้เป็นที่หมายแทนการสร้างเจดีย์ใหญ่ เพราะไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเป็นหลุมศพของผู้ใด ตามตำนานเล่าว่า ผู้หญิงคนนั้นตายทั้งที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ ดวงวิญญาณของเธอยังคงอาลัยอาวรณ์กับลูกในท้องที่ไม่มีโอกาสได้เกิด จึงทำให้เธอวนเวียนอยู่แถวนั้น ไม่ยอมไปไหน แล้วก็คอยตามหลอกหลอนคนที่เข้าไปรบกวนหลุมศพของเธอ เมื่อลุงสมชายได้ฟัง เขาก็ตกใจมาก เขาถามหลวงพ่อว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป หลวงพ่อจึงแนะนำให้เขานำแผ่นดินเผานั้นไปคืนไว้ที่เดิมโดยเร็ว และทำพิธีขอขมา อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น เมื่อพูดคุยกับหลวงพ่อเสร็จ ลุงสมชายก็รีบกลับบ้านไปบอกป้าพันธุ์ แต่เมื่อเขาไปถึงบ้านก็พบว่าน้องปิงมีอาการแย่ลง ตัวร้อนจัด ตาเหลือก พูดจาสับสน ราวกับคนละเมอ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ น้องปิงพูดเสียงเหมือนผู้หญิง และบอกว่า ข้าอยากได้ลูก เอาลูกของเจ้ามาให้ข้า หรือเอาของของข้าไปคืน เมื่อป้าพันธุ์ได้ฟังก็ตกใจมากจนร้องไห้ออกมา ลุงสมชายก็รีบอุ้มน้องปิงไปที่วัด แล้วก็บอกให้ป้าพันธุ์หยิบแผ่นดินเผาที่บ้านไปด้วย พอถึงที่วัด หลวงพ่อก็ทำพิธีสวดมนต์ และใช้น้ำมนต์ประพรมไปที่ตัวของน้องปิง ขณะที่หลวงพ่อกำลังสวดมนต์ น้องปิงก็เริ่มมีอาการชัก แล้วพูดออกมาด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเด็กน้อย แต่เป็นเสียงของผู้หญิง ข้าทรมานมานานแล้ว ทำไมยังมารบกวนข้าอีก ข้าต้องการลูก ข้าอยากมีลูก หรือไม่ก็เอาของของข้าไปคืน เมื่อลุงสมชายได้ยิน เขาจึงนำแผ่นดินเผาที่เก็บมา ยื่นให้หลวงพ่อดู หลวงพ่อมองดูแล้วก็บอกว่า นี่ไม่ใช่แค่แผ่นดินเผาธรรมดา แต่เป็นใบเสมาจำลอง ที่สมัยโบราณใช้เป็นเครื่องหมายเพื่อบอกตำแหน่งหลุมศพ การที่ลุงสมชายเอามาบ้าน ก็เหมือนการไปเชิญชวนให้ดวงวิญญาณมาอยู่ด้วย ด้วยคำแนะนำของหลวงพ่อ ลุงสมชายและป้าพันธุ์จึงตัดสินใจทำพิธีบวชเณรให้น้องปิง เพื่อเป็นการแก้เคล็ด เพราะการบวชจะช่วยปกป้องน้องปิงจากสิ่งที่ไม่ดี และยังเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณนั้นด้วย ลุงสมชายพาหลวงพ่อและชาวบ้านกลุ่มหนึ่งไปที่ไร่ เพื่อนำแผ่นดินเผานั้นไปคืนไว้ที่เดิม พร้อมกับทำพิธีขอขมาและอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณ ขณะที่พวกเขากำลังเดินไปยังจุดที่ลุงสมชายเคยเก็บแผ่นดินเผาขึ้นมา ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด ท้องฟ้าที่เมื่อกี้กำลังแจ่มใส กลับมีเมฆดำก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว และเริ่มมีฝนตกลงมาเล็กน้อย ทั้งที่ไม่ใช่หน้าฝน หลวงพ่อเริ่มสวดมนต์ และลุงสมชายก็วางแผ่นดินเผากลับลงไปในดิน ตรงจุดที่เขาเคยเก็บมันขึ้นมา พร้อมกับกล่าวคำขอขมา และอธิษฐานให้ลูกชายของเขาปลอดภัย หลังจากพิธีเสร็จสิ้น ฝนที่ตกลงมาก็หยุดลงอย่างกระทันหัน ท้องฟ้ากลับมาแจ่มใสเหมือนเดิม ราวกับว่าไม่เคยมีฝนตกลงมาเลย แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงง่ายๆแค่นั้นค่ะ เพราะในคืนนั้นลุงสมชายก็ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มีสีหน้าเศร้าสร้อยหรือโกรธเกรี้ยว แต่กลับยิ้มให้เขาและบอกว่าขอบคุณที่นำของกลับมาคืน เธอจะไม่รบกวนครอบครัวของพวกเขาอีก และต้องการให้พวกเขาทำบุญให้เธอในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าของทุกปี ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันที่เธอเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้อง ในความฝันลุงสมชายได้รับปาก แล้วเขาก็ตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกโล่งอก เขาเล่าความฝันให้ป้าพันธุ์ฟัง และทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าจะทำตามที่ผู้หญิงในฝันขอ หลังจากเหตุการณ์นั้น น้องปิงก็หายป่วย ร่างกายแข็งแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว อาการแปลกๆทั้งหมดก็หายไป และน้องปิงก็ไม่พูดถึงผู้หญิงที่มาเล่นด้วยอีกเลย ลุงสมชายและป้าพันธุ์ตัดสินใจว่าจะไม่ทำไร่ในที่ดินผืนนั้น พวกเขาได้ปลูกต้นไม้บริเวณที่พบแผ่นดินเผา เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ พวกเขาได้ทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับผู้หญิงในฝัน โดยทุกๆปีในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า พวกเขาก็จะทำบุญให้ และนำดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ที่บริเวณนั้นทุกปี สิ่งที่น่าแปลกก็คือ ในคืนวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้าของทุกๆปี ถ้าใครบางคนบังเอิญเดินผ่านที่เคยเป็นป่าช้าโบราณในยามค่ำคืน ก็จะเห็นแสงสลัวสลัวคล้ายกับเปลวเทียนส่องสว่างอยู่ในบริเวณนั้น บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเด็กลอยแว่วมาตามสายลม นี่แหละค่ะคุณผู้ฟัง เรื่องราวของวัตถุโบราณจากป่าช้า ที่แอนเล่าให้ฟังในวันนี้ มันเป็นเรื่องที่เตือนใจเราว่า บางสิ่งในโลกนี้ที่ดูเหมือนไม่มีค่า แต่อาจจะมีความสำคัญ และมีประวัติอันยาวนาน โดยที่เราไม่รู้ โบราณวัตถุทุกชิ้นมีเรื่องราวของมัน และบางครั้งก็อาจจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของเรา เรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโบราณสถาน ไม่ควรนำสิ่งของใดๆจากแหล่งโบราณสถานกลับบ้าน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เพราะนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว อาจจะนำสิ่งที่เราคาดไม่ถึงติดกลับมาด้วยก็ได้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เคยมีประสบการณ์แปลกๆเกี่ยวกับโบราณวัตถุ หรือสถานที่เก่าแก่บ้างไหมคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องเล่าจากครอบครัว หรือคนที่คุณรู้จัก มาร่วมแชร์ความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แอนอยากฟังความคิดเห็นของคุณค่ะ หากคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องวิปลาสของเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนๆในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหลอน Podcast ตอนหน้าค่ะ คืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี แต่อย่าฝันถึงใครที่มาขอของคืนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ